สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า ตามเคย มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดหยังกันมื้อนี้ เรายังเฮ็ดแล้วมื้อนี้เฮ็ดเบิดละ เราขาดอีกจักร้อยกว่าวะ เราสิซื้ออันนี้ หินพัฒนาปีศาจ อ๋อ บ่แม่น อยู่นี่ นี่ อีกสี่ร้อย หาไสน้ออีกสี่ร้อยเนาะ มื้ออื่นก็น่าสิได้มั้งมื้ออื่นนี่ อย่างเราก็เบิ่งเบิดละ ได้อีกสี่ร้อย โอ้โห อันดับที่สามสิบเก้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพลังกัน เปิดพลังขั้นสุดยอด ชู เอา อิหยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนั้นก่อน มันพลังเท่าไหร่วะ หนึ่งสองหก อ๋อ อันนี้หนึ่งสองหก เปิดตูม หนึ่งสองเจ็ด โอ้ย บ่ได้เรื่องกันเลย หนึ่งสองเจ็ด กับอันดับที่สามสิบเก้าคือเก่า <laughs> เพื่อ เฮ็ดเพื่อ หนึ่งสองเจ็ด อืม เสร็จแล้ววะ เฮา นี่ โอ้ อันนี้ มื้อนี้ได้ส่งเศษให้แล้ว ส่งไปว่ามื้อนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อน ข้อยได้ส่งให้เลาไป น่าส่งแล้วมั้ง เบิดละ ส่งแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง มีไผแหน่ ลาเชน โอ้ย บอกข้อยตีลาเชนวันนี้แหม พุ่นน่ะ ถืกเกวินเตะก็ตายแล้ว บ่ต้องฮอดพี่ดำดอก อันดับที่สองลานประลอง โอ้ นี่ นี่โอเอ็กคือโหดแท้วะ พี่หนวดสองล้าน สายฟรี สายฟรี โอ้ กิกี้ขึ้นมาอันดับแสนห้า เอาเลยล้านห้า โอ้ ล้านห้า ฝากเด้อ หัวกิวเด้อ นี่ อันนี้ตัวตึงกิวข้อยเด้อนี่ ตัวตึงกิวข้อย <laughs> ตึงอีหลี เชื่อได้ว่าคิงน้อยข้อย คิงน้อยนี่ก็มกขนาด คิงน้อยข้อยนี่ จักบาทก่อนนะ มันมกดีหลาย มกดี มื้อใดสิเปิดพลังบุนี่ ชู ชู หายไปซะ เรียบร้อย <laughs> หยอก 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 พลังที่อันดับ แสนหนึ่ง หนึ่งแสนสี่ หนึ่งล้านสี่ ล้านสี่ ข้อยล้านกับล้านหนึ่งล้านสอง แล้วข้อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้อยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันเบิดนะ เบิด ได้เงินอยู่แปดหมื่น แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้อัปอยู่เดะ อัปมันก็ขึ้นบ่หลายเว้ย นี่ นี่ก็ฝึกฝนนี่ ฝึกฝนนี่นะ อันนี้ก็ อันนี้บ่ต้องอัปอันนี้ อันพวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่ นี่ อันนี้ของข้อยบ่ทันได้อัปอยู่ แต่ว่ามันปลดเบิดแล้วเว้ย คันขึ้นมันก็ขึ้นบ่หลาย ก็เลยบ่เฮ็ดต่อเลย ปลดเบิดละ ร้อยซาวเบิดละ สิมาเฮ็ดอันนี้ต่อ อันนี้เบิด ได้อยู่อันหนึ่งก็สิเพิ่มมาอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โจมตีหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาของ ว่ายน้ำ หนึ่งสองวิพอ อันนี้บ่มีหยังดอกอันนี้ เอ้า ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้วะ อวัยวะลับ ไปเฮา เฮาสิเฮ็ดหยังอีกมื้อนี้ เรียลไทม์เราก็เอาเพชรแล้วเบิดแล้ว หาเรื่องตีเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยว ยอง โอ้ย ยอง ล้านห้า สาวแว่นก็เสี่ยงตัว สาวแว่นนี่โกเค็ตสึเด้โกสาวแว่น นี่ โอ เอ็กซ์ ฟุก ยองจักบาทกันนะ <laughs> เขาบ่แม่นเขาสิยองหัวข้อยบ่ ชูเข้าไป อ๋อ บ่ได้คุยนั่น โอ้ บอลเกนจิตูม ไอ้นั่นที่เขาแจกน่าสิมามื้ออื่นมั้ง ถ้าจำบ่ผิด คันมื้อ มื้ออื่นแหละมื้อแรกคิดว่า มื้ออื่นมื้อแรก ชู ชู บ่ได้จัดตัวเรียบร้อยเลย ชูเข้าไป ตูม เอาไปอีก สับไป ใส่เอา บ่สับบัดนี้ เอ้า เรียบร้อยซั่นแหล้ว บอลเกนจิตูม เอาไป บ่ได้ลืมว่าทีมเจ้าของบ่ได้จัดทีมไว้ ชูหายไปเลย <laughs> หายไปเลย สู้สู้เข้าไป จริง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 สตันเรียบร้อย ฟุเผาเธอเดียวหาย ฟุบ กูดบาย <laughs> กูดบายไปละ ฟุนีโอ ไม่ใช่ว่าล่นวะ น้องรอน น้องรอน อ่านว่าล่นตลอดเลยเฮ้ย น้องรอน นี่รอน เอ้า รอนนี่ไหม รอน เอ็กดี นี่ โซนิก โซนิกหาดาว <laughs> เสียโอ้โห ของไหม โจมตีล้วนๆ ในจัดทีมกัน หยอกล้อนกันนะ หยอกได้ว่าตอนนี้ ขี่หยอกล้อนได้บ่วะ ปล่อยออโต้ไปเลย ออโต้ไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา มา ร้อน เอ็กดี ว่าคือบ่ขึ้น บ่ขึ้นอีหยังวะ ไป โซนิกฝังสีเงาชูเอ้า ปีศาจ จงหายไปซะ ตูม <laughs> โซนิกห้าดาวไม่ได้ออก โอ้ย ตายแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ กับวันที่ ยี่สิบแปด ของเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้าห้า ไปแล้วครับ